ค่ะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนามาด่วนๆ นะคะ เปลี่ยนหลักสิบนะคะ เปลี่ยนตัวเน้นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเปลี่ยนตัวเน้นนะคะ เปลี่ยนตัวเน้น เปลี่ยนตัวรูด เปลี่ยนตัวแล่น เปลี่ยนตัววิ่ง เน้นหลักสิบนะคะ ให้มาสองคู่นะคะ เน้นหางเดียวนะคะ กันหางเดียว เน้นหางเดียวนะคะ เปลี่ยนหลักสิบ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร โยมนนทิยา หนาวบ่
หนาวอยู่ค่ะ ตอนเช้ากับตอนกลางคืน
เออ ตอนยามมื้อเช้าก็พอหนาวๆ แน่อยู่ เย็นๆ อยู่
ค่ะ พระอาจารย์มี
แดดออกฮ้อน
มีเอฟซี
ฮ้อนหลาย
มีเอฟซีเพิ่นทำบุญนำพระอาจารย์ แม่อ่อนร้อยเอ็ด 200 บาท เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์แล้ว ลงคลิปแล้ว เดี๋ยวนนทิยาโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์ให้เด้อค่ะ
เออ ได้ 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 ได้
อาจารย์ คลิปนี้จะเป็นสรุปตัวเลขหรือจังใดล่ะคะ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้รวยๆ งวดต่อไป
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ พระอาจารย์อวยพรให้แม่
บาดนี้
เอฟซีร้อยเอ็ด
เอางวดนี้ อันเปลี่ยนตัวเน้นเด้ อันโยมนนทิยา
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเน้น
ต่องวดพระอาจารย์
ให้เน้นศูนย์
ค่ะ
บาดนี้เปลี่ยนตัวเน้น เป็นหยังจังเปลี่ยนตัวเน้น เพราะว่าตอนให้ไปนั่นบ่ทันได้เบิ่งอันตัวคู่คี่ ตัวคู่คี่บ่ทันได้เบิ่ง ให้แต่ชุดมันไป มักศูนย์ซั่นเด้ แต่ว่าศูนย์มันศูนย์หลายกว่าหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าบัดไปเบิ่งคู่คี่ ตัวเทียบคู่คี่ มันเป็นเลขคี่หลายกว่าเลขคู่ซั่นเด้ มันเป็นเลขคี่ห้าสูตร เป็นเลขคู่ซะสูตรเดียวซั่นเด้
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยสิเปลี่ยนตัวเน้น อันคงสิบ่ทันนั่นดอกติเนาะ
ค่ะ
คงสิบ่ทันอันสายไปดอก เขาก็ยังอีกหลายมื้ออยู่
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเน้น ว่าอันเน้นหนึ่ง วิ่งหนึ่ง รูดหนึ่ง
อ๋อ หลักสิบล่างนี่ให้เป็นหนึ่งแม่นบ่คะพระอาจารย์
แม่น ให้เป็นหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเลขคี่ ไปเบิ่งสูตรคู่คี่แล้วมันเป็นเลขคี่ ตอนให้ไปที่แรกกันบ่ทันได้เบิ่งคู่คี่
ค่ะ
บาดนี้มาเบิ่งคู่คี่แล้วมันเป็นเลขคี่
ค่ะ
มันเป็นเลขคี่ พระอาจารย์ก็ มันก็เคยเข้า <coughs> มันเคยเป็นเลขตัวใดตัวนั้นอยู่นะ ซั่นดอก พระอาจารย์ว่า
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเลขคี่อีหลี แต่ว่าก็อย่าถิ่ม อย่าถิ่มเด้อละ ศูนย์ ศูนย์ก็อย่าถิ่ม เอาไว้คือเก่าล่ะ เปลี่ยนแต่ตัวเน้นซื่อๆ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนแต่ตัวเน้นซื่อๆ ให้มาเน้น 16
16
เน้น 16
มีตัวกันบ่ค่ะพระอาจารย์
ตัวรองก็คือ 17
17
ตัวรองคือ 17 ตัวกันไว้คือเก่าละ 0 เอาไว้คือเก่า 06 07 เอาไว้คือเก่าหั่นล่ะ หาเที่ย
06 07
ตัวคู่คี่มันผิด มันก็สิไปเข้าศูนย์คือเก่าล่ะ เพราะว่าเลขมัน เที่ยวนี้เฮ็ดหลายกว่าเก่า เพราะว่า <coughs> มันผิดพลาด ก็เลยเฮ็ดสูตรหลายกว่าเก่า
บ่อยากให้พลาดแม่นบ่คะพระอาจารย์
บ่อยากให้มันผิดอีกคือเก่า ก็เลยเฮ็ดสูตรหลายกว่าเก่า คันเฮ็ดสูตรหลายกว่าเก่านี่ หลักสิบนี่มันอยู่แล้ว แต่ว่ามันบ่ทันได้ตัวเน้น คือว่าตัวเบิ่งตัวคู่คี่น่ะบ่ทันได้เบิ่ง ก็เลยให้ไปก่อน ให้ไปก่อน บาดนี้สิมาเปลี่ยนตัวเน้น มาเปลี่ยนตัวเน้น เปลี่ยนเป็นเน้น 16 รอง 17 ตัวกันก็คือเก่าล่ะ กัน 06 07 คือเก่าหั่นล่ะ
เน้นล่าง เน้นล่างกันบนแม่นบ่คะพระอาจารย์
แม่น คือเก่าหั่นล่ะ เน้นล่างกันบน
หลักสิบ 1 หลักสิบล่าง หรือเน้นล่างกันบน หลักสิบนี่ 1 รูด 1 ให้ 16 เป็นตัวเน้น ตัวกันก็คือ 17
16 เป็นตัวเน้น เพราะว่ามันเป็นเลขคี่ห้าสูตร มันเป็นเลขคี่ห้าสูตร เป็นเลขคู่แค่สูตรเดียวหนึ่ง
ค่ะ ก็ให้
มันเป็นเลขคู่ห้าสูตร พระอาจารย์ก็สิให้เน้นศูนย์คือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขคี่ มันเป็นเลขคี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนตัวเน้น
ค่ะ
แต่ว่าก็อยู่ในสูตรเก่าคือเก่า อยู่ในสูตรเก่าคือเก่า บ่เปลี่ยนหลัก หลักหน่วยนี่บ่เปลี่ยน ยังเป็น 6 กับ 7 คือเก่า เพราะว่ามันสูตรมันหลายแล้ว สูตรมันหลายแล้ว มันก็ไปลง 6 กับ 7 6 กับ 7 6 กับ 7 อยู่หั่นล่ะ
หลักหน่วยมี 6 กับ 7
แม่น 6 กับ 7 สูตรมันหลายแล้ว คันสิเอาเบิดทั้ง 200-300-400 สูตรนั่นมันเป็นไปบ่ได้ดอก
ค่ะ
เอาแค่พองามพองาม
<laughs>
เอาแค่พองามพองาม อย่าใส่ อันเอาหลายเลยเพิ่นสิว่าล้านลืมกู้
<laughs>
มันสิว่าล้านลื่นคู่ เฮ็ดโพดเฮ็ดโพเฮ็ดเกิน เออ เอาพองามพองาม เอาหลักหน่วยมันมาส่ำนั่นล่ะ มี 10 กว่าสูตร 20 กว่าสูตรนั่นก็เอา 6 กับ 7 หลัก 10 มันได้ 0 กับ 1 แต่ว่าบัดนี้มาเปลี่ยนตัวเน้น เพราะว่าตัวคู่คี่นั่นมันเป็น 1 คันเป็นเลขคี่นี่มันมี 1 ตัวเดียว
ค่ะ
คันเป็นเลขคู่น่ะมันก็มี 0 ตัวเดียวอันนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันลงตัวอยู่หั่น บัดนี้สิเอาตัวคู่คี่นี่เอามากำกับตัวเน้นซื่อๆ
ค่ะ
เอามาเป็นตัวกำกับตัวเน้นว่าเฮาสิเน้นตัวใด คันสิเอาทั้งเบิดมันก็ได้อยู่ละ แต่ว่าอันผู้อยากเน้นก็มี
ค่ะ
อยากเน้นก็มี ผู้อยากซื้อคือตัวกันแล้วแต่ละ ผู้สิรูดก็แล้วแต่ละ แต่ว่าให้เอา บัดนี้เปลี่ยนมาเป็น 1
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นรูด 1 เปลี่ยนมาเป็นรูด 1 อันรูด 1 นี่ หลักบ่เปลี่ยนนี่บัดนี้ หลัก 10 บ่เปลี่ยน ยังคือสิบ่ไปหลักหน่วยคือเก่าดอก คือสิบ่ไปหลักหน่วย คือสิอยู่หลัก 10 คือเก่า เพราะว่าสูตรมันหลายแล้ว
ค่ะ
มันหลักสูตรหลัก 10 นี่มัน 30 กว่าสูตรแล้ว ถ้าเทียบมานี่มัน 30 กว่าสูตรแล้ว พอแล้ว
บางคนเพิ่นก็ซื้อของพระอาจารย์ เพิ่นว่าเลขพระอาจารย์บ่หลายคู่ มีแค่สองคู่
เออ
ก็บ่ได้ลงทุนหลาย ก็ง่าย ซื้อล่างกันบน
ให้เน้น 16 รอง 17
เน้น 16 รอง 17
07 มันก็จะสถิมันเด้อ เอากันไว้แน่ จัก 5 บาท 10 บาท
ค่ะ
เออ พอได้ทุนคืน หาเจียมันไปทางนั้น บัดสิว่า โอ้ย เนี่ย บัดสิว่าอีกละ
ค่ะ
เออ ก็เลยว่า เออ มันมาจังซี่ สูตรมันมาจังซี่ก็เอาไปจังซี่ละ เออ
ค่ะ
เอฟซีก็คงสิทันอยู่ดอกที่เนาะ เพราะว่า
ทันค่ะ เพราะว่าอีกหลายมื้ออยู่ เพราะว่าของพระอาจารย์ก็เพิ่งปล่อยลง ปล่อยลงสองมื้อสามมื้อ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ลงทุน เพิ่นก็ต้องรอเบิ่งโค้งสุดท้ายพระอาจารย์จะฟันให้ตัวใดนะคะ
เดี๋ยวบาดนี้คันมาโค้งสุดท้ายอีกก็สิเน้นตัวเก่านี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เน้นตัวเก่าเนี่ย เพราะว่ามันเบิดแล้ว เบิดวิธีการเฮ็ดแล้ว
ค่ะ กราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะ กราบขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะ สรุปว่าเพิ่นเอาชุด ชุดเน้นมาให้นะคะ เขาก็ว่า 06 กับ 07 เนี่ยก็ยังบ่ได้ถิ่มนะคะ ยังเป็นตัวกันนะคะ เพิ่นเปลี่ยนเป็น 1 หลัก 10 นะคะ บ่แม่น 0 หลัก 10 ก็ยังบ่ได้ถิ่มนะคะ แต่ว่าเอาตัวเน้นมาสุดๆ คือ 1 หลัก 10 หลัก 10 ล่างกันบนนะคะ ให้ 16 17 นะคะ 6 กับ 7 ยังเป็นหลักหน่วยอยู่คือเก่านะคะ เป็น 16 17 16 คือตัวเน้น 17 คือตัวรองนะคะ 06 07 กับบ่ได้ถิ่มนะคะ กันไว้คือเก่านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นล่างกันบนนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีโชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนานะคะ